เกือบสองสัปดาห์นะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่าหน้าตึงขึ้นนะคะ เวลา ยิ้มถ่ายรูปก็มั่นใจมากขึ้นนะคะ
นี่เลยค่ะ เค แอนด์ เค Beautiful Perfect Sunscreen Cream นะคะ แพ็กเกจสวยมาก พกพาง่ายค่ะ
ล้างหน้าดีๆนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ นัชชา Beauty Lida Soft นะคะ
ล่ะว่าคือตัวไหนนะคะ ตามมาดูในคลิปนี้ได้เลย อย่าเพิ่งเลื่อนปิดคลิป
ปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะ เนื้อครีมกันแดดคุณภาพสูง จะบอกว่าทาแล้วไม่เป็นคราบด้วยนะคะ
ตัวเนี้ยทำให้พลอยนั้นลืมครีมกันแดดทุกอย่างไปได้เลย เพราะว่ามันทำให้หน้าของพลอยนั้นดูฉ่ำดูวาวมาก
มารู้จักเซรั่มตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ เซรั่มนัชชา หลายคนจะรู้จักแน่ๆเพราะว่าเขาดังมากๆเลยในโลกโซเชียลนะคะ
ตัวนี้เลย เค แอนด์ เค Beautiful Perfect Sunscreen Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกไปเลยจ้าวัน
คอนแทคเลนส์โทนธรรมชาติมินิอาริกาสีเทาจากคิตตี้คาวายเลนส์ตัดขอบบางไล่สีสวยช่วยให้ตาดูกลมโตใส่ง่ายเพิ่มความชุ่มชื้นใส่สบายตาตลอดวัน เลนส์นุ่มใส่แล้วน่ารักมาก บอกเลย
เทพนะคะสาวๆหน้ามันเนี่ยต้องลองกับกันแดดตัวนี้เลย เค แอนด์ เค Beautiful Perfect Sunscreen Cream นั่นเองนะคะ